ป้าขอยืมเงินร้อยหนึ่งนะ
นี่ป้าจะมายืมเงินผมอีกแล้วเหรอ
ฉันจะโทรบอกเจ้าของตึกให้มันไล่ป้าออกไปซะ
คุณส้มอะนะเขาเที่ยวไปยืมเงินคนอื่นเรียกว่ายืมไปทั่วเลยแหละ
ขอบใจนะ
โอ๊ย
เปิดประตูให้ป้าหน่อย นี่นี่เราเราอะเพิ่งมาอยู่ใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่นไงป้าว่าแล้วเออ ป้าขอยืมเงินร้อยนึงสิ
ฮะ ว่าไงนะครับ
ร้อยเดียวเองให้ป้ายืมหน่อยนะ
เออ
เอ้าไม่ได้ยินหรือไงป้าขอยืมร้อยนึงไง
คุณครับ อย่าให้ป้าเขายืมเงินเลยนะครับเพราะว่าคนแถวเนี้ยเขารู้ดีกันหมดว่าป้าคนเนี้ยชอบยืมเงินคนอื่นไปทั่วผมว่าระวังป้าเขาให้ดีๆแล้วกันนะครับ มนุษย์ป้าเนี่ยน่ารำคาญ
ให้ป้ายืมหน่อยนะ ป้ามีความจำเป็นต้องใช้จริงๆให้ป้ายืมเถอะนะ นะ ขอบใจนะ
เอ้า
มีใครอยู่ไหม ได้ยินหรือเปล่า
โอ๊ยนี่ป้า จะเคาะอะไรนักหนาเนี่ยมารบกวนคนอื่นรู้ไหมแก่ขนาดนี้แล้วไม่มีลูกหลานดูแลหรือไงถึงได้ชอบมารบกวนคนอื่นแบบเนี้ย นี่ถ้าสักวันฉันทนไม่ไหวนะฉันจะโทรบอกเจ้าของตึกให้มันไล่ป้าออกไปซะ
ป้าเอาเงินมาคืนอะ
เอ้า อะไรของเขาเนี่ย เอ้าป้า
ป้าขอยืมร้อยนึงสิเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาคืน
เอ้า ป้าเขาเป็นอะไรกันแน่เนี่ย
มีคนอยู่ไหม ได้ยินป้าหรือเปล่า มาเปิดประตูให้ป้าหน่อย ได้ยินป้าไหม ป้าเอาเงินมาคืน สวัสดีตอนเช้านะทุกคน กินข้าวเช้ากันหรือยัง
กินแล้วครับ
เย็นนี้ไปเจอกันที่เดิมนะ อ๋อไปกันให้ครบทุกคนล่ะ
นี่คุณแก่ขนาดนี้แล้วอะยังไล่ไปอ่อยคนนั้นทีคนนี้ทีว่ะประหลาดชะมัดเลย ฉันว่านะป้าเนี่ย ต้องโรคจิตแน่เลยอะ อีนี่แค่ฉันคิดนะขนฉันก็ลุกไปหมดทั้งตัวแล้วอะโอ้ย
นี่ ป้าขอยืมเงินร้อยหนึ่งนะ
นี่ป้าจะมายืมเงินผมอีกแล้วเหรอ
แค่ร้อยเดียวเองนะ
ป้าครับ นี่เงินร้อยหนึ่งแล้วพรุ่งนี้ป้าไม่ต้องมาคืนผมแล้วนะครับ แล้วต่อไปเนี้ยคุณป้าอย่ามาเคาะประตูหน้าห้องผมเช้าๆอีกนะครับผมนอนอยู่ ถ้าคุณป้ามาทำแบบนี้ทุกวันผมจะลุกไปทำงานไม่ไหวนะครับ
ขอบใจนะ มีคนอยู่ไหม เปิดประตูให้ป้าหน่อย ได้ยินป้าไหม
โอ๊ย
เปิดประตูให้ป้าหน่อย
อะไรอีกวะเนี่ย
เปิดประตูให้ป้าหน่อย
โอ้ยป้า จะมาอีกทำไมเนี่ยผมจะนอนอย่ามารบกวนเข้าใจปะเนี่ย
ป้าก็แค่ ใจคอไม่ค่อยดีอ่ะ ช่วยดูนี่ให้ป้าหน่อยได้ไหม คนเฒ่าคนแก่แถวเนี้ยเขาสร้างกลุ่มไลน์นี้ขึ้นมา ทุกๆเช้าอ่ะทุกคนต้องมารายงานตัวที่กลุ่มนี้ แต่วันเนี้ย คุณอาร์ตเขาหายไปเลย ไม่เข้ามาอ่านข้อความ ป้าทักไปก็ไม่ตอบ โทรไปก็ไม่รับสายป้า ป้ากลัวจะเกิดเรื่องไม่ดีกับเขาอะ ช่วยป้าหน่อยได้ไหม
งั้นรีบไปกันเถอะครับคุณป้า
ขอบใจนะพ่อหนุ่ม ถ้าไม่ได้พ่อหนุ่มกับคุณส้ม ลุงคงไม่ได้มานั่งหายใจอยู่ตรงนี้
อย่าพูดแบบนั้นสิครับคุณลุง คุณหมอบอกว่าคุณลุงแค่เป็นลมหน้ามืดไปนะครับ ไม่ได้เป็นอะไรมากซะหน่อย เดี๋ยวคุณลุงพักผ่อนอีกสักสองสามวันก็กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมแล้วครับ
คนแก่ที่อยู่คนเดียวอย่างลุง ลูกหลานก็อยู่ไกล ถ้าไม่ได้คุณส้มที่เขาสร้างกลุ่มไลน์เอาไว้ให้พวกเราได้คุยกัน ป่าเนี้ย ลุงคงจะตายอยู่ในบ้านละ แล้วก็ไม่มีใครรู้ด้วย
ก๊อต ก๊อตทำไมไม่ตอบ
ผมอยู่นี่ครับ
ต่อไปนี้ทุกคนต้องรายงานตัวทุกเช้านะ จะได้รู้ว่าทุกคนปลอดภัยดีหรือเปล่า เข้าใจไหม
คุณส้มอะนะ เขาเที่ยวไปยืมเงินคนอื่น เรียกว่ายืมไปทั่วเลยแหละ แต่อีกวันหนึ่งเขาเอามาคืน ที่เขาทำไป ก็เพราะเขาหาเรื่องที่จะไปเจอคนในกลุ่มไลน์ แค่เขาได้เห็นทุกคนมีความสุขสบายดี เขาก็มีความสุขแล้ว
มีคนอยู่ไหม มาเปิดประตูให้ป้าหน่อย
ที่แท้ มันก็เป็นแบบนี้นี่เอง
นี่พอหนุ่ม พอหนุ่มรู้ไหม ว่าน้ำเกลือในขวดเนี่ย มันมีทั้งหมดกี่หยด
ใครมันจะไปนับล่ะครับว่าในน้ำเกลือเนี่ยมันมีกี่หยด แค่มองอ่ะก็น่าเบื่อจะแย่อยู่แล้ว
แต่ลุงรู้ ในขวดเนี่ย มีน้ำเกลือทั้งหมด ห้าพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หยด
ถ้าพ่อไม่เป็นอะไรมากอ่ะก็หนูกลับไปแล้วนะคะ พ่อดูแลตัวเองดีๆ เดี๋ยวหนูไปทำงานก่อน
คุณลุงครับ เดี๋ยวว่างๆเนี่ยผมจะแวะไปเที่ยวหาคุณลุงบ่อยๆนะครับ แล้วก็ทุกคนในกลุ่มไลน์ด้วย ผมจะไปเยี่ยมหาทุกคนบ่อยๆเลยนะครับ
ถ้ามานะ ลุงจะทำขนมจีนน้ำเงี้ยวให้กิน อ้อ แล้วคุณส้มน่ะ เขาทำแกงเขียวหวานไก่อร่อยมาก
เฮ้ย งั้นก็ดีเลยสิครับ ต่อไปเนี่ยผมจะได้อิ่มท้องทุกวันแล้ว
<laughs>